ฝ่าดราม่ามาคว้าเหรียญทองเทนนิสพาณิภัคผงาดคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมเทควันโดแบบช็อกแฟนๆกีฬาเจ้าภาพจีน แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าตัวปาดแซงคว้าแชมป์จะเป็นอย่างไรข่าวสดสปอร์ตรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ ป้องกันแชมป์เอเชียนเกมได้อีกสมัยแบบดราม่าขั้นสุดสำหรับน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดสาวขวัญใจชาวไทย ที่พลิกนรกจากปัญหาเกราะไฟฟ้ากลับมาได้อย่างสะใจ ระหว่างการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่เทนนิสดวลกับชิงกัวนักเทควันโดจากเจ้าภาพ และเสมอกันอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ยก และในยกที่ สาม สาวจีนนำอยู่ หกต่อศูนย์ แต่ความผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อคะแนนของนักกีฬาเจ้าภาพขึ้นรัวๆยิ่งกว่าค่าไฟ และพุ่งไปถึง ยี่สิบสาม แต้มจังหวะนี้โค้ชเชโค้ชคู่บุญของเทนนิสทนไม่ไหวต้องประท้วง จนผู้ตัดสินต้องหยุดเกม ซึ่งสุดท้ายความผิดพลาดดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากเกราะไฟฟ้ามีปัญหา ก่อนที่ผู้ตัดสินจะลดแต้มลงมาให้สาวจีนนำอยู่ หกต่อศูนย์ แต้ม กับเวลาอีก หนึ่งนาที แปด วินาทีของเทนนิส สุดท้ายแล้วสาวไทยไล่เตะหัว สี่ ครั้งเก็บ สิบสอง แต้ม ปาแซงเอาชนะไปได้แบบสะใจแฟนกีฬาไทย และดับเสียงเชียร์ของเจ้าภาพในฮอลล์คว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมครั้งนี้ แชมป์นี้ถือเป็นแชมป์รายการที่ สี่สิบเก้า ของจอมเตะสาวจากสุราษฎร์ธานี นับตั้งแต่ขยับขึ้นมาเล่นทีมชาติชุดใหญ่ เป็นเหรียญทองเหรียญที่ หก ของทัพนักเทควันโดไทยในเอเชียนเกม ต่อจากชัชวาลขาวละออและสริตาผ่องศรีที่ทำได้ในเอเชียนเกมปี สองพันสิบ ชนาทิพย์ซ้อนขำในปี สองพันสิบสี่ และเหรียญทองของพาณิภัคเองในปี สองพันสิบแปด และภูมิเซทีมหญิงในปี สองพันสิบแปด แต่ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พาณิภัคฆ่าไม่ตาย เพราะว่าหากย้อนดูสถิติแล้วมีอย่างน้อยถึง สาม ครั้งที่เธอกำลังจะแพ้ แต่สามารถฝ่าวิกฤตกลับมาเอาชนะได้อย่างเหลือเชื่อ และล้วนเป็นแชมป์รายการใหญ่ทั้งนั้น สองครั้งก่อนหน้านี้ย้อนไปที่เวิลด์กรังปรีรอบชิงที่ไต้หวันในปี สองพันสิบแปด พาณิภัคจบยก สอง ตามหลังคิมโซฮุยจากเกาหลีใต้ หลังจบยก สอง ถึง ศูนย์ต่อหก แต้ม และใช้เวลาช่วง สี่สิบแปด วินาทีสุดท้ายตีเสมอเป็น เจ็ดต่อเจ็ด ได้สู้ต่อในยกที่ สี่ ก่อนเอาชนะไปและคว้าแชมป์ไปครอง อีกครั้งที่เรียกได้ว่าเป็นที่จดจำนั่นก็คือโอลิมปิกเกมรอบชิงที่โตเกียวปี สองพันยี่สิบ พาณิภัคตามหลังอาเรียนาเซโลโซอิเกลเซสจากสเปน เก้าต่อสิบ หลายคนคิดว่าเธอจะอกหักอีกครั้งไปแล้ว แต่ว่าช่วง เจ็ด วินาทีสุดท้าย เธอผู้ไม่แพ้หาจังหวะเข้าเตะลำตัว แซงชนะ สิบเอ็ดต่อสิบ คว้าเหรียญทองโอลิมปิก และเป็นเหรียญแรกของนักกีฬาเทควันโดในโอลิมปิกหลังจากเฝ้ารอมานานกว่า ยี่สิบ ปี และล่าสุดอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วในเอเชียนเกมรอบชิงที่จีน ที่เทนนิสพาณิภัคต้องเจอปัญหาจากเกราะไฟฟ้า ซึ่งเธอยอมรับว่ารู้สึกท้อใจหลังจากเห็นสกอร์ที่เธอตามหลังถึง ยี่สิบสาม แต้ม แต่พอประท้วงสำเร็จก็เลยขอฮึดอีกที จนคว้าเหรียญทองมาได้แบบน้ำตาท่วมจอ และนอกจากเหรียญทองเหรียญนี้จะเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมหนนี้แล้ว ยังเป็นแชมป์ที่ สี่ ในรอบปี สองพันยี่สิบสาม ของน้องเทนนิส ต่อจากซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา เวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี และกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เมืองเฉินตูประเทศจีนก็ขอแสดงความยินดีกับเทนนิสพาณิภัคด้วยนะคะ หลังจากนี้ยังมีการแข่งขันอีกหลายชนิดกีฬาที่รอให้ทัพนักกีฬาไทยลงล่าเหรียญกันอยู่ แฟนๆกีฬาชาวไทยอย่าลืมมาส่งใจเชียร์ทัพนักกีฬาของเราในศึกเอเชียนเกมครั้งนี้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ข่าวสดสปอร์ตรีแคปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ